อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ได้เวลาคนดังนะคะ คนดังมาคุยนะคะ ได้เวลาคนดังมาคุยแล้ว หนึ่งเข่าเป่าไฟ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า มันที่ควันตุ๊ดตูดดีแท้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ Good morning Good morning my friend นะคะ สวัสดีทุกคน ไม่ได้เสียบกาแฟเลยเดี๋ยวไปเสียบกาแฟก่อน เดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน Hi, good morning. How are you? I'm good. And you? I'm good. And you? อีโอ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  อรุณสวัสดิ์จ้า สวัสดีค่ะ คุณวรพัฒน์ สวัสดี อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณวรพัฒน์ สวัสดีสาวอุบล สวัสดีค่ะ อยากล้างหน้าไก่ครับ ก็ไปล้างเนี่ย <laughs> เสียงไม่ค่อยมีเลย โอ้ยยุงกัด ตื่นแต่เช้าเนาะคุณเข็มชาตินะคะทำไมไม่ให้แฟนช่วยบ้างเนาะไม่มีจ้า ไม่มีจ้าที่รัก I want you see your underwear พับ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  <laughs> สวยแต่เช้า ขอบคุณค่ะ คุณเจษดา สวยแต่เช้า หายไปไหนมาไม่ได้ทักทายกันนานเลย คุณสมานพุ่มพวง สวัสดีค่ะ ทักทายกันยามเช้านะคะ อยากไปนอนกอดจังหนาวหนาวเอาหนาวแล้วเหรือทางนี้ยังไม่หนาวเลย คุณแสนเสียงเบาครับ เจ็บคอค่ะ เป็นหวัด น่ารักครับพี่ คุณกิติศักดิ์บอก ระวังข้างล่างออกนะครู คุณพิสิทธิ์บอก ใส่เสื้อเป็นตาโอ้ไอ้แจกจะคือตื่นแต่เช้าแท้ เจ็บคอค่ะ <laughs> ไอ้แจ็คจะตื่นแต่เช้าคักหนออยู่จังหวัดไหนครับครู อุบลศรีสะเกษ คุณแสนพันล้านหายไวๆนะครับ ขอบคุณค่ะ เมื่อวานไปเลาะที่มุกดาหารไง แล้วแบบอากาศมันแดดแจ่มใส แล้วมาขึ้นรถแอร์เย็นๆทีเนี้ยจะไปไหนอะ ออกอาการเลย Morning จุ๊บจุ๊บพี่ประวัติบอกขอบคุณค่ะ เห็นแล้วเหรอคะคุณแบงค์ ไม่ได้ใส่อ่ะ เห็นได้ไง เซ็กซี่ครับ ขอบคุณค่ะ มาสิฉีดยาให้หายคักนอ เด็กเทพ หายไปไหนมาเด็กเทพสวัสดีครับครูคนสวย สวัสดีค่ะ คุณเดียวอรุณสวัสดิ์ครับ เห็นในทวิตครับ ขอบคุณมากค่ะ ขาวจั๊วะขาวจัง คุณวีรวุฒิบอก ใช่ ไม่ได้ใส่อะไรนะครับ คุณนครสั่งมา แหม เชียวนะ กลัวคนถามเลยไม่ใส่ เห็นครูแล้วอยากแตกไปแตกค่ะ รีบเลย <laughs> สวยมากครับครู ขอบคุณค่ะ คุณวิราชไหม คุณสิทธิชัย สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีค่ะ เจ็บคอเสียงเลยไม่มี ไม่ใส่กลัวคนถาม คุณวิชิตอยากครับ อยากกินอะไรอยากกินข้าวเหรออยากเจอตัวเป็นๆเดี๋ยวก็ได้เจอค่ะ คุณแบงค์ ทักทายได้ไม่หยิ่ง ไอทิศผู้บ่าวบ้านโคกมาแล้ว อรุณสวัสดิ์ครับครู อรุณสวัสดิ์ค่ะ เจ็บคอค่ะ เสียงเลยเบา น่าเอาครับ จัง น่าเอาจัง เอาอะไร เอาข้าวบ่ มีเมนูหยังแซ่บๆ บ่ ทอดซี้นนะมื้อนี้ ทอดซี้นตำบักหุ่ง กินนำกันเนาะ คุณเก่ง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาเลีย คุณวิรศักดิ์ มอร์นิ่งครับ ครูฝน คงจะหวาน น้ำเยอะ ต้องลอง เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณา เดี๋ยวจะหาว่าเราโฆษณา ต้องลองนะที่รัก โอ้ย แตกแล้ว ผู้บ่าวสาหน้าหวา พี่สุจินต์ สวัสดีฮะ น่ารักฮะ ขอซื้อน้ำครูสักขวด ปาดติโถ เจ้าคือบ่เอารถอันสูบน้ำมาสูบเอาโลด ครับ คุณลังบอก มานึ่งข้าวให้กินหน่อย นึ่งอยู่นี่ก็มากินติล่ะ แสงทอง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สออารักษ์ สวัสดีจ้า เกี่ยวข้าวอยู่ครับ หัวคือเกี่ยวแต่เช้าแท้ คือเกี่ยวแต่เช้าแท้ อุ้ย จะ 6 โมงเช้าแล้ว ไวมากเลยอะ จะ 6 โมงเช้าแล้วอะ อึบอึบ ครูคนสวย สบายดี โดย FC จาก สปป.ลาว ยามเช้าสดชื่นครับคุณครามหมู สวัสดีเช้าวันจันทร์พี่อำนาจ พี่วิสิตบอก morning ครับตื่นแต่เช้าแท้ครูมาหนึ่งเข่า มาหนึ่งเข่าจ้า เป็นคนงาม เป็นแม่บ้านแม่เรือน พอแจ้งจางปางแล้ว กินกาแฟ ได้ตัวละ330ครูกระแทกครับกระแทกอะไร สบายดีสาวไทยโดยบินเดี่ยวหายไปไหนมาหลวงพระบาง บินเดี่ยวหลวงพระบางหายไปไหนมาปะเดี๋ยวเราไป ชงกาแฟก่อนเนาะ สวัสดียามเช้าคุณนพดลสวัสดียามเช้าจ้าไปเดี๋ยวเราไปชงกาแฟกันดีกว่า เนาะกาน่าจะเดือดละ อรุณสวัสดิ์ครับจากประจวบคุณสมคิดจากประจวบนะคะ โอ้ยจะเอาไปทำไมล่ะ รุ่นนี้ขนงอกหมดแล้ว อุ้ยรุ่นนี้งอกหมดแล้ว ค่อยเอาแหนบมาถอนเอา มันงอก ค่อยมาเลือกเอาจะเอาเส้นไหนมีเส้นสั้นเส้นยาว เส้นพึ่งขึ้น เส้นขาวเส้นดำ อัดกรอบห้อยคอค่ะ คงจะขลังหน้าดูนะ เนาะ ครั้งแถของครั้งนะ เอ้ยเจ้ากระบอกเป็นตาหักตาแพงแท้ คุณลิ้นมังกรน่ากิน ห่วยมาหอดกับหิวล่ะ พี่วัดว่าอิ่มจังเลยห่วยพี่ฝ่าวอิ่มไปซ้าย อ่ะไป เดี๋ยวเราไป ชงกาแฟกันก่อนอุ้ยยุงตัวน้อยๆน้อยๆนะ ไอ้แจ็คจะปลุกเมียเจ้าแม่นบอกมานะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชงกาแฟกินกันก่อนเนาะ วันนี้เมนูอย่างขัดแต่อย่างแต่เช้าพี่วิสิตบอกวันนี้ก็จะเป็นเมนูซีน เนาะ วันนี้จะ ปิ้งซีน ไปค่ะไปชงกาแฟกันดีกว่าบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกับฝนใหม่ในไลฟ์ถัดไปขอให้มีความสุขในการทำงานนะคะ คุณไลน์บอกสวัสดีครับขอกาแฟดำได้เลยป่ะเดี๋ยวเราไปชงกาแฟกันบ๊ายบายขอบพระคุณและสวัสดีเจอกับฝนใหม่ในไลฟ์ถัดไปจ้า